คดีน้องชมพู่พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดชฉายาสารวัตรแรมโบ้อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญและอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลมองว่า องค์ประกอบในการออกหมายจับคดีน้องชมพู่ต้องใช้ประจักษ์พยาน ผลนิติวิทยาศาสตร์พยานแวดล้อมและผลจากเครื่องจับเท็จถึงจะออกหมายจับได้ส่วนสำคัญคือประจักษ์พยานและผลทางนิติวิทยาศาสตร์สำหรับเรื่องของเครื่องจับเท็จ ให้ความสำคัญเป็นลำดับสุดท้าย สำหรับประจักษ์พยานหรือผลนิติวิทยาศาสตร์อย่างไหนสำคัญกว่ากันตนมองว่าทั้งสองอย่างสำคัญพอๆกัน เราต้องแยกแยะให้ออก บางคดีใช้หลักฐานเป็นประจักษ์พยานได้เลย มีพยานเห็นชัดเจนอย่างเช่น เห็นเหมือนกัน3ปากอย่างชัดเจนส่วนศาลจะเชื่อหลักฐานอะไรนั้นตนมองว่าต้องใช้ประกอบกันอย่างเช่นคดีข่มขืน ถึงแม้จะไม่มีประจักษ์พยานที่เห็นเหตุการณ์ชัดเจน แต่มีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เจอคราบอสุจิของคนร้าย ก็ออกหมายจับได้ทันทีศาลจะเชื่อผลนิติวิทยาศาสตร์และประจักษ์พยานเป็นลำดับต้นๆและผลจากเครื่องจับเท็จ เป็นส่วนประกอบ แต่เป็นส่วนประกอบที่สำคัญเช่นกัน นอกจากนี้ทีมข่าวย้อนบทสัมภาษณ์เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 63 นายชัยพลวิภาลุงเขยน้องชมพู่นั้นระบุว่าเรื่องเวลาไทม์ไลน์ในวันที่ 11 พฤษภาคม 63 ช่วงที่กลับมาจากสวนยาง หลังไปวัด GPS จนกระทั่งก่อนออกไปรับพระช่วงเวลา 9:30 น.ถึง 9:45 น.หลังจากตนออกมาจากสวนยาง 9:22 น.หลังจากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาจอดที่หน้าบ้านซึ่งน่าจะเป็นช่วง 9:30 น.จากนั้นตนได้เอาพวกมีดกรีดยาง ยากันยุงที่อยู่ที่รถ เอาออก ไปวางไว้ในครัวซึ่งอยู่หน้าบ้านกรณีการเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำของน้องชมพู่เด็กหญิงวัย3 ขวบแห่งหมู่บ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารซึ่งขณะนี้เวลาผ่านมาเนิ่นนานแต่สังคมยังคงไม่ได้ข้อสรุปทางคดีกับคำถามใครฆ่าน้องชมพู่กระทั่งล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เชิญตัวบุคคลที่ใกล้ชิดกับน้องชมพู่เข้าเครื่องจับเท็จที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน1จังหวัดปทุมธานี โดยก่อนหน้านี้บุคคลสำคัญอย่างเช่นนายชัยพลวิภาหรือลุงพล นางสมพรหลับโพหรือป้าแตนรวมถึงนายอนามัยพ่อของน้องชมพู่นางสาวิตรีแม่น้องชมพู่น้องสดิ้งพี่สาวน้องชมพู่ถูกเชิญมาสู่กระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์สอบปากคำ ไม่ได้เข้าเครื่องจับเท็จน้าต่ายน้าเสริมน้าแต่และน้าฝน กระทั่ง เจ้าหน้าที่ชุดคลี่คลายคดีน้องชมพู่ได้เชิญตัวบุคคลสำคัญในคดีอีก 6 คน ประกอบด้วยพระอาจารย์บุญมา เจ้าอาวาสวัดถ้ำภูผาแอก พระสุรัตน์ ธิระวชิโร หรือครูบารัตน์ พ่อแบม นางดอน และเด็กชายก้วยเจ๋ง ลูกชายน้าเสริม รวมถึงนางส้มโอนามสมมุติ ชาวบ้านกกตูม โดยพาเดินทางมายังศูนย์พิสูจน์หลักฐาน1 จังหวัดปทุมธานี เพื่อเข้าเครื่องจับเท็จในวันที่ 18 มกราคม 64 โดยพยานกลุ่มนี้ถือเป็นพยานสำคัญที่อยู่ในเหตุการณ์วันที่ 11 พฤษภาคม 63 หลังจากที่น้องชมพู่หายตัวไป พระอาจารย์บุญมาซึ่งเป็นพยานที่เคยให้การกับตำรวจ กล่าวยืนยันว่า ช่วงสายวันที่ 11 พฤษภาคม 63 ที่ผ่านมา อาตมาได้เจอกับลุงพล บนวัดถ้ำภูผาแอก ขณะที่ลุงพลขึ้นมารับพระครูบารัตน์ ตอนนั้นได้ยินลุงพลพูดว่าเกือบไม่ได้ไปส่งพระเพราะหลานหาย โดยพระอาจารย์บุญมายังยืนยันในคำเดิม ที่เคยให้การกับตำรวจไว้ และไม่ได้รู้สึกกังวลใจที่จะต้องเข้าไปเข้าเครื่องจับเท็จ ทั้งนี้ตำรวจยังได้ไปนิมนต์พระครูบารัตน์ พระที่ลุงพลไปส่งในวันที่น้องชมพู่หาย เพื่อนำไปเข้าเครื่องจับเท็จด้วย อย่างไรก็ตาม จากที่ตั้งข้อสังเกต กลุ่มพยานที่ตำรวจจะนำเข้าเครื่องจับเท็จ ในครั้งนี้เป็นกลุ่มพยานที่เคยให้ข้อมูลเชื่อมโยงกับลุงพล อีกทั้งบางส่วน ในจำนวนนี้ ยังเคยถูกลุงพลต่อว่าในลักษณะให้ข้อมูลไม่เป็นความจริง แต่ทั้งหมดก็ยังยืนยันในคำให้การเดิมมาโดยตลอด คดีน้องชมพู่เมื่อ 24 มิถุนายน 2563 ทีมข่าวได้สัมภาษณ์พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย อดีตรองผบชน.หรือรู้จักกันในนามของมือปราบหูดำ ให้ช่วยวิเคราะห์พฤติกรรมของผู้ชาย 3 ราย ที่ทีมข่าวไปเจอตัวที่เกิดเหตุ และเจ้าหน้าที่มีการออกหมายจับ โดยเริ่มจากคนแรกชายที่สติไม่สมประกอบ ผู้การแต้มวิเคราะห์ว่าการเสียชีวิตของน้องชมพู่ตำรวจต้องมาดูปัจจัยหลายอย่างเช่น ต้องมาดูว่าน้องชมพู่เสียชีวิตเพราะอะไร และมูลเหตุอะไรที่ทำให้น้องชมพู่นั้นเสียชีวิต และเป็นไปได้อย่างไรที่น้องชมพู่จะขึ้นไปเสียชีวิตบนนั้น และน้องชมพู่สามารถขึ้นไปถึงตรงนั้นได้อย่างไร ถ้าจะบอกว่าเด็กขึ้นไปเองคงเป็นไปไม่ได้ ทั้งนี้ตนยังเชื่อว่าบุคคลที่กระทำน้องชมพู่ยังคงเป็นคนที่ต้องใกล้ชิดกับน้องชมพู่ ถ้าไม่อย่างนั้น น้องชมพู่คงไม่ยอมไปด้วย เว้นเสียแต่ว่าคนร้ายจะอุ้มเด็กไปด้วยการปิดปากหรือใส่ถุงกระสอบ ดังนั้นต้องวิเคราะห์ตรงนี้เสียก่อน ส่วนคนสติไม่ดีที่มีผู้สื่อข่าววิ่งตาม ตนให้น้ำหนักน้อยมาก ที่เป็นคนร้าย1ความเชื่อมโยงกับน้องชมพู่2ต้องมาวิเคราะห์อีกว่าชายคนนี้มีพฤติกรรมทำร้ายคนอื่นหรือไม่ เนื่องจากคนสติไม่ดีมีหลายประเภทเช่น บางคนก้าวร้าว ขี้กลัว บางคนไม่อยากยุ่ง หรือสุงสิงกับใคร ซึ่งถ้าดูจากคลิปที่ผู้สื่อข่าววิ่งไล่ตามแล้วเขาพยายามปฏิเสธเพราะอาจจะไม่อยากยุ่งด้วย และถ้าเป็นผู้ต้องสงสัยตำรวจคงไม่ปล่อยมาแบบนี้ คงนำตัวไปสอบปากคำตำรวจและตรวจ DNA แล้ว ต่อมาคนที่2คือนายชัชนันท์ จันทภักดี เนื่องจากวันที่ 10 พฤษภาคม 63 ก่อนเจอศพน้องชมพู่ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกุมผู้ต้องหาในคดียาเสพติดในครอบครองและจำหน่าย โดยมีของกลางเป็นยาบ้า 4,000 เม็ด นอกจากนี้นายชัชนันท์ยังซิ่งรถตำรวจหนีก่อนจะมาจอดทิ้งไว้ห่างจากบ้านน้องชมพู่ประมาณ 40 กิโลเมตร แต่จุดที่ทิ้งรถตำรวจไว้สามารถเดินลัดเลาะผ่านภูเขาเพื่อข้ามไปที่หมู่บ้านของเด็กได้เช่นเดียวกัน คดีน้องชมพู่ นายแพทย์สิทธา ลิขิตนุกูล หรือหมอกอฟ เจ้าของเพจ Facebook คุณหมอสตอรี่วิเคราะห์ภาษากายของพ่อแม่น้องชมพู่ ลุงพลและป้าแต๋น ขณะที่ฟังพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงข่าวความคืบหน้าคดีน้องชมพู่ หมอก๊อฟบอกว่าในขณะที่ลุงพลกำลังนั่งฟังแถลงข่าว สังเกตเห็นได้ชัดว่ามีการกัดฟันบ่งบอกถึงความกังวลใจ ขณะที่นักข่าวสัมภาษณ์ลุงพลมีการก้มหน้า รู้สึกเหมือนลุงพลหงุดหงิดใจเล็กน้อย เนื่องจากลุงพลเป็นคนตรงไปตรงมา คงอยากได้คำตอบที่ชัดเจนมากขึ้น เพราะวันนี้คำตอบยังไม่ชัด จึงต้องการความชัดเจนมากขึ้น อย่างเช่นเรื่องของห้วงเวลาที่น้องชมพู่หายไป ขยายเวลาจากเดิม ซึ่งลุงพลมีส่วนคาบเกี่ยวกับช่วงเวลานี้ด้วย จึงกังวลใจมากขึ้น ส่วนแม่น้องชมพู่ ดวงตา หันมองมาทางซ้าย แสดงถึงความเป็นห่วง กังวลใจ ท่าทางที่ยิ้มกว้าง แสดงถึงความดีใจอย่างมาก เมื่อฟังคำที่ถูกใจ บางครั้ง ลูบแขนซ้าย แสดงถึงวิธีการคลายเครียดขณะฟัง ส่วนการก้มมองลงต่ำแสดงถึงอาการวิตกกังวล การเหลือบมองไปทางซ้าย มีการเหลือบมองและหันไปมองสามีบ้าง ไม่ได้มองขึ้นบน หรือมองจากข้างบนลงล่าง ไม่ได้คิดอะไรมากมาย หันไปมองสามีเป็นช่วงๆ ด้านของพ่อน้องชมพู่ ดวงตาแสดงถึงความตั้งใจฟังคำแถลงข่าว การลูบแขน แสดงถึงความเครียด ยิ้มมุมปาก แสดงถึงความดีใจ เม้มปาก แสดงถึงความอาการเครียด คิดหนักวิตกกังวล มือทั้งสองข้างประสานกับหัวเข่า แสดงถึงความวิตกกังวล มีการลูบมือหรือเอามือไปล็อกบริเวณหัวเข่า แสดงว่ามีความกังวลใจอยู่ หรือแสดงว่าอึดอัดไม่สบายใจ หรือยังมีความ ไม่มั่นใจในตัวเองอยู่